โอเคครับ ต่อมาเนี่ยเราจะลองมาทำงานแบบง่ายๆกันดีกว่านะครับ ให้เราไปที่ตัวเนี่ยครับ ตรง scene นะครับนะเดี๋ยวซูมเข้าไป เห็นใช่ไหมครับ ตัว scene ตรงนี้ นะตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเค เข้ามาเนี่ยจะมีคาเมล่านะครับ เราจะทำงานกับคาเมล่าเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ใน section นะจะทำคาเมล่าเป็นหลักเลยนะครับ พอคลิกขวาเนี่ยจะมี add object นะครับนี่ตรงนี้ครับ จะมี face มี plant มี target มี hand นะครับแต่เราไปที่ face ก่อนนะครับ เลือก face tracker นะครับ ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเป็นตัวสีเหลืองๆขึ้นมาครับ face tracker นะครับ พอ เราไปดูที่คนเนี่ย มันก็จะขึ้น เป็น face tracker ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมซูมก่อน ครับ ประมาณนี้นะครับ หรือเราอาจจะเป็นหน้าเราก็ได้นะ ก็เราก็เปลี่ยนไปที่ VO แล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้องของเราก็จะเป็นหน้าเรา นะครับ ต่อมาเนี่ยก็ คลิกขวาก็ได้ไปที่ Face Tracker นะครับ เราก็ Add Object นะครับ ที่ Face Tracker เนี่ยให้เป็น 3D Text ก็ได้ เห็นไหมครับ ประมาณว่าถ้าเราจับเจอหน้าเนี่ย ข้อความจะขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับ เช่น ขึ้นคำว่า hello hey อะไรประมาณนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้ คราวนี้เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งมันคืออยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็เข้ามาครับ เราก็เปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนจากเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เราคลิกได้เลย เราก็เลื่อน นะครับ เลื่อน เห็นไหมเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ นี่ มันก็จะไปตามหน้าเลย หน้าเราไปไหนนะครับตัวหนังสือจะไปด้วยนะเข้าใจยังครับ มันก็จะดีเทคหน้า นะครับ คราวนี้มันจะแบบอย่าไปมานี่รำคาญ แล้วก็หยุดมันก่อน นะหยุดมันก่อน คือมัน ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะ ประมาณตรงนี้นะครับ ให้เรา แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ย เราก็หยิบที่กล่องสีตรงนี้ครับ ที่กล่อง ตัวหนังสือเนี่ย มันจะเลื่อนได้แค่ซ้ายขวา เพราะว่าจะมีลูกศรอยู่เห็นไหม ลูกศรเนี่ย มันก็แบบเลื่อนไปอย่างนี้ไง แต่ถ้าเราอยากจะเลื่อนไปทั้งหมดเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับ เลื่อนไป อย่างนี้ครับ ใหญ่เล็ก ใหญ่เล็กขึ้นมา พอเข้าใจแล้วใช่ไหม น่าจะพอเข้าใจ บนล่างนะครับ หรือหยิบที่กล่องไหนก็หมดเรื่องนะครับ มันก็จะไปได้หมดเลย นี่ครับ ประมาณนี้ก็กดเล่นครับ นี่ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้ นะครับ เปลี่ยน รายละเอียดต่างๆนะครับ ของตัวหนังสือของอะไรเนี่ยก็ได้นะครับ คำถามก็คือ ถ้าเราต้องการ แบบ เอากล้องอ่ะ เคยเห็นไหมเราเล่นกล้องกับเพื่อนอ่ะ ที่เป็นวิดีโอคอลหรือถ่ายรูปฟิลเตอร์อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีหน้าหนึ่งคนขึ้น แต่หน้าคนที่สองไม่ขึ้น นะครับ ก็เพราะว่าเขาทำเจ้าตัว AR เนี่ยให้มัน detect แค่หนึ่งคน นะครับ เหมือนอันนี้แหละ detect แค่หนึ่งคน แต่ถ้าเราจะ detect เพิ่มมากกว่าหนึ่งคนทำไงล่ะ ตรงนี้ครับ ตรง Face Tracker เนี่ยเราอาจจะหุบซับมาก่อนก็ได้นะก็คลิกขวา แล้วเลือก Duplicate นะครับ ก็จะขึ้น Face Tracker 1 ขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปที่ขวามือครับ มันจะขึ้นว่า Face 1 เราให้เปลี่ยนเป็น Face 2ครับ คราวนี้มันก็จะมีทั้ง Face 1 Face 2 ก็หมายความว่า มันจะแท็กมากกว่า1คนให้1หน้าให้ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ นี่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้มันมีหลายคนหลายหน้าเนี่ย เราก็ add เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะพอเข้าใจคร่าวๆแล้วนะครับ